สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DJN Channel ครับ ช่องแห่งมิตรภาพ และความเป็นกันเองหลากหลายเรื่องราวที่เรานำมาเสนอ ไม่ว่าจะเป็นความลับอาถรรพ์หรือแม้แต่เรื่องของขุนโจรต่างๆครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับดำหัวแพร จอมโจรคนเดียวในแผ่นดินที่มีอนุสาวรีย์ เมื่อเห็นว่ารัฐปฏิบัติกับคนจนไม่เป็นธรรม โจรแห่งเมืองพัทลุง จึงลุกขึ้นต่อต้านทางการ กลายเป็นที่มาและตำนานของโจรชื่อดัง ดำหัวแพรผู้ไม่ก้มหัวให้กับอำนาจรัฐ แม้วาระสุดท้ายของชีวิต 80 กว่าปีในความทรงจำอันเลือนลางของใครบางคน ทว่าคนในพัทลุงส่วนใหญ่นั้นยังจดจำของวีรกรรมในอดีตของจอมโจรชื่อดัง นามว่าดำหัวแพรได้อย่างแจ่มชัดทุกครั้งที่เห็นรูปนี้ นั่นคือรูปปั้นเสมือนจริง อนุสรณ์เดียวที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันของจอมโจรแดนใต้ผู้นี้ พลิกแฟ้มคดีนี้ครับ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับชีวิตของดำหัวแพรที่โลดแล่นอยู่เมื่อ 80-90 ปีที่ผ่านมา จากคำบอกเล่าของคุณสมคิดแสงทอง ผู้อำนวยการโรงเรียน วัชรธรรมสถิต อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ซึ่งอีกบทบาทหนึ่งคือนักวิชาการท้องถิ่นที่พยายามเก็บรวบรวมและการศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นไม่ให้เลือนลางหายไปตามกาลเวลา ผอ.สมคิดเล่าให้ฟังว่า ราวปีพ.ศ. 2439 ประเทศไทยมีการปฏิรูปการปกครองของประเทศแบบมณฑลเทศบาล รัฐบาลต้องใช้งบประมาณจำนวนมากในการพัฒนาประเทศ ในมณฑล นครศรีธรรมราช เช่น เมืองนครศรีธรรมราช เมืองสงขลา เมืองพัทลุง จึงออกกฎหมายจัดเก็บภาษีอากรต่างๆ ขึ้นหลายฉบับ และการเก็บเงินค่ารัชชูปการของชายฉกรรจ์คนละ 3 บาท หากใครไม่มีเงินจ่ายต้องใช้แรงงานให้ครบจำนวนเงินที่รัฐบาลเรียกเก็บนั่นเอง ภาษีรัชชูปการคือเงินช่วยราชการตามกำหนดที่เรียกจากราษฎรที่มิได้รับราชการทหารเป็นรายบุคคลทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วหน้า จึงเริ่มมีการต่อต้านการเก็บภาษีอากรอย่างเงียบๆ บางคนปฏิเสธที่จะจ่ายภาษี บางคนหลบเลี่ยงจนเกิดการรวมตัวเป็นกลุ่มเป็นชุมเป็นการดูแลกันเอง หนึ่งในจังหวัดที่มีการต่อต้านอย่างรุนแรงนั่นคือพัทลุง ไม่นานนักจากการรวมกลุ่มกลายเป็นชุมโจรไปในที่สุดนั่นเอง จุดประสงค์หลักของกลุ่มนี้คือ การปฏิเสธการเสียภาษีไปพร้อมๆกับการไม่ยอมก้มหัวให้แก่อำนาจรัฐ ชุมโจรส่วนใหญ่ยังเป็นแบบฐานลอย คือเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ ไม่มีหลักแหล่งที่ชัดเจน ตั้งแต่พัทลุงไปถึงนครศรีธรรมราช หากถูกปราบปรามหนักๆ อาจจะหลบเข้าไปถึงเมืองตรังนั่นเอง เท่าที่ทราบในตอนนั้นชุมโจรมีหลายสิบแห่ง เรียกชื่อตามพื้นที่อาศัย สมัยนั้นทุกหมู่บ้าน ต้องมีโจรคอยปกป้องดูแลรักษาลูกบ้าน ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ โจรมีหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านและลูกบ้านไม่ถูกรังแก โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐ และในที่สุดชุมโจรที่อยู่กลาดเกลื่อนดูเหมือนชุมโจร ชุมพัดหรือรุ้งดอนทราย จะกินอาณาเขตกว้างขวางใหญ่ และมีชื่อเสียงขจรกว้างขวางกว่าชุมโจรอื่นๆ ด้วยมีลูกสมุนที่ดีมากไล่ตั้งแต่ขุนอัสดงไพรวัน หรือเจ้าของฉายาดำหัวแพรควบตำแหน่งรองหัวหน้าโจร ขุนอรัญไพรี ฉายาดำปากคลอง ขุนประจบดำแพรสี หรือนายวันภาชี จากบ้านม่วงลูกดำ ตำบลนาท่อม อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง และขุนคเนศวรยอมหาร หรือดำบ้านพร้าว ชุมโจรขุนพัดมีกฎเหล็ก 5 ข้อ ให้ลูกสมุนถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อให้มีความชอบธรรมในการอยู่รวมกัน ได้แก่ 1. ก่อนเข้าปล้น ต้องปักกำ หรือบอกให้เจ้าทรัพย์รู้ตัวล่วงหน้า หากใครมีคาถาอาคมหรือของดีติดตัว จะได้เอาออกมาป้องกันตัว 2. จะปล้นเฉพาะคนรวย และถือเอาทรัพย์สินที่เก็บสะสมไว้เท่านั้น จะไม่เอาทรัพย์สินที่อยู่ติดตัว 3. หากเคยไปพักพิงพึ่งข้าวพึ่งน้ำ หรือหลบแดดหลบฝนชายคาบ้านใด นอกจากจะไม่ปล้นไม่รังแกแล้ว ยังต้องให้ความปกป้องภยันตรายแก่บ้านนั้นด้วย 4. หากเจ้าทรัพย์ไม่ต่อสู้หรือคัดค้านขัดขืนห้ามทำร้ายด้วยเด็ดขาด 5. ห้ามทำร้ายเด็กและผู้หญิง ชุมโจรของรุ้งดอนทรายประกาศตัวเป็นปรปักษ์กับทางการอย่างชัดเจนขณะเดียวกันไม่ให้ชาวบ้านติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยพวกพ้องของพวกเขาจะให้ความคุ้มครองแทนไม่นานพวกเขาก็ตกเป็นเป้าสายตาและเป้าหมายการปราบปรามของทางการเมื่อราวปีพ.ศ. 2462 รุ้งดอนทรายได้เสียชีวิตบ้างก็บอกว่าถูกฆ่าตายบางกระแสก็บอกว่าไข้ตายจะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ได้นำศพของรุ้งดอนทรายมัดติดกับต้นตาลที่วัดกุดหรือวัดสุวรรณวิชัยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงในปัจจุบันสิ้นหัวหน้าชุมโจรไม่นานดำหัวแพร ก็ขึ้นสืบทอดตำแหน่งแทนเขา แผ่อิทธิพลไปทั่วหมู่บ้าน ร้านตลาดในอำเภอและสู่ตัวเมืองข้ามไปถึงจังหวัดใกล้เคียงด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยโพกผ้าแพรสีดำอย่างดีตลอดเวลาจึงกลายเป็นที่มาของฉายาที่ชื่อก้องดำหัวแพรด้วยรูปร่างสูงใหญ่ผิวขาวตรงกันข้ามกับชื่อผมหยิกยาวเป็นลอนทำให้เขามีเมียถึง3คนอาวุธประจำตัวของดำหัวแพรนั่นก็คือพลาลืมงอจากปลายถึงด้ามยาวประมาณ120เซนติเมตรตัวพลาเป็นเหล็กกล้าคมกริบมีชื่อเรียกว่าอ้ายใจดำเนื่องจากจอมโจรชื่อก้องคนนี้จะใช้มันเชือดคอศัตรูที่กล้ามาต่อรองและทำร้ายคนของเขาดำหัวแพรมีท่าแบกพลาที่ไม่เหมือนใครโดยมีเอกลักษณ์จะเอากลางด้ามวางบนบ่าปลายด้ามแนบชิดลำตัวคมพลาจะบังมิดหูพอดีไม่มีใครในเมืองลุงที่แบกพลาในทำนองนี้ โดยกลัวว่าจะถูกทางการเหมาว่าเป็นพวกของโจรดำหัวแพรเขามักจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงเช่นฆ่าคนที่ให้ความช่วยเหลือกับทางการเชือดคอด้วยพ้าลืมงอใช้ตะปูตอกตรึงมืออย่างไรก็ตามเขายึดถือหลักปฏิบัติ5ข้อของซุ้มโจรได้อย่างเคร่งครัดคำบอกเล่าของอาจารย์สมคิดได้ฟังมาจากคนรุ่นเก่าคือ ครั้งหนึ่งดำหัวแพรต้องการแก้แค้นให้รุ้งดอนทรายมีสายตำรวจคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเขาก็ปล่อยตัวไปโดยไม่ทำอันตรายใดๆ ครั้นเข้าปล้นบ้านเศรษฐีคนหนึ่งเมื่อป่าวประกาศบอกเจ้าของบ้านให้รู้ตัวแล้วเจ้าของบ้านก็เตรียมอาหารไว้ต้อนรับขับสู้เมื่อดำหัวแพรพร้อมกับสมุนไปถึงบ้านเศรษฐี ก็เชื้อเชิญให้ไปกินข้าวก่อนด้วยความชื่นชมวิถีที่เขาดำเนินมาตลอดครั้นกินอิ่มจอมโจรก็เดินทางกลับเพราะถือว่าเศรษฐีมีบุญคุณให้ข้าวให้น้ำกิน เมื่อปีพ.ศ. 2462 ถึงปีพ.ศ. 2464 เป็นช่วงที่ทางการของเมืองพัทลุงออกปราบปรามชุมโจรอย่างจริงจังพลตำรวจโทพระวิชัยประชาบาลหรือบุญโกยเอโกบลผู้บังคับการตำรวจภูธรมณฑลนครศรีธรรมราชถูกส่งตัวมาปราบปรามดำหัวแพรมีการตั้งกองอำนวยการขึ้นที่วัดกุดอำเภอควนขนุนวัดนาท่อมอำเภอเมืองพัทลุงและวัดน้องจิกอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช วันหนึ่ง พลตำรวจพระวิชัยประชาบาลสืบทราบว่าดำหัวแพรกับสมัครพรรคพวกกำลังกินหวาก หรือกระแช่ที่บ้านหนองคลอดทุ่งหัวคดตำบลตโนดควานอำเภอควนขนุนจึงมอบหมายให้สตต.สิริแสงอุไรสตต.นำนาควิโรธและพลตำรวจร่วงสามารถพร้อมกับอาวุธครบมือไปล้อมจับทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้กันอย่างดุเดือดไม่มีใครยอมใครจนล่วงเข้าพบค่ำสตต.สิริเหลือกระสุนติดตัวอยู่เพียงนัดเดียว จึงออกอุบายแกล้งทำเป็นถูกกระสุนแล้วล้มลง เมื่อเห็นเช่นนั้นดำหัวแพรถึงกับลิงโลดใจลืมกฎความระมัดระวังไปอย่างสิ้นเชิงเขาตรงเข้าไปหมายใช้อ้ายดำ เชือดคอเหมือนเคยที่ปราบศัตรูอย่างที่แล้วแล้วมา อนิจจาเขากลับตกเป็นเหยื่อเสียเองซะนั่นเมื่อกระสุนสุดท้ายของสตต.สิริพุ่งเข้าใส่ร่างของดำหัวแพรถึงกับทรุดลงกับพื้น ท่ามกลางความตกตื่นใจของบรรดาสมุนโจรที่ต่างกรูเข้าไปนำร่างของหัวหน้าออกมาจากจุดประทะ ดำหัวแพรยังคงเป็นจอมโจรผู้ใจเด็ดไม่ยอมก้มหัวให้กับทางการฉันใดก็ฉันนั้น ถึงแม้จะถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใด เขา ก็ไม่ยอมทิ้งลายเสือ ตัดสินใจใช้เชือกผูกคอตายใต้ต้นไม้ เพียงเพื่อไม่ต้องการให้ทุกคน กล่าวขนานว่าจอมโจรชื่อก้องจบชีวิตด้วยมือของเจ้าหน้าที่รัฐ แม้วิญญาณจะละร่างไปแล้วแต่ตำรวจก็นำศพไปมัด ประจานไว้ที่หน้าวัดกุด เฉกเช่นเดียวกันกับรุ้งดอนทรายไม่ให้ผู้ใดเอาเยี่ยงอย่างแต่ชื่อของดำหัวแพรก็ยังอยู่ในความทรงจำของคนพัทลุงแม้จะเป็นด้านตรงข้ามกับความดีงามแต่วิถีของโจรในเมืองพัทลุงเป็นที่เล่าขานเป็นตำนานเหมือนกับเป็นลมหายใจของคนที่นี่หลังการมรณกรรมมาเยือนของเสือดำหัวแพร ผู้คนในเมืองพัทลุง มีความรู้สึกแบ่งออกเป็นสองด้าน คือ เจ้าหน้าที่บ้านเมืองมองว่าดำเป็นโจรชั่ว เป็นศัตรู ส่วนคนที่รู้จักบ้างก็นับถือว่า ดำ ชอบช่วยเหลือคนจนกตัญญูรู้คุณแก่ผู้มีบุญคุณ จนชาวบ้านอีกส่วนหนึ่ง ได้สร้างรูปปั้นเหมือนจริง ไว้เป็นที่ระลึกที่เขาวังเวียง ปัจจุบันเป็นสวนสาธารณะของเทศบาล บริเวณฐานมีป้ายระบุชื่อดำหัวแพร อาจารย์สมคิดแสงทองบอกว่าการปั้นรูปปั้นจอมโจรมาตั้งไว้อยู่หน้าเทศบาลทำให้ถูกถกเถียงถึงความเหมาะสมเพราะเหตุใดชาวพัทลุงจึงบูชาจอมโจร เกิดกระแสต่อต้านจากบางกลุ่ม แต่บางคนก็สนับสนุน ให้คงรูปปั้นไว้ ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงมีคำสั่งให้ทุบทิ้ง เขาจึงเป็นแกนนำชาวบ้านนำหุ่นมาตั้งไว้หลังโรงเรียนปัญญาวุฒิแทน ถึงแม้ดำหัวแพร จะเป็นจอมโจรชื่อก้องทว่าน่าแปลกอยู่เหมือนกัน ที่ทุกวันนี้ยังมีคนแวะเวียนมามาก มากราบไหว้ อยู่ไม่ขาดสายโดยเฉพาะวันอังคารกับวันเสาร์ นอกจากรูปปั้นรูปนี้แล้ว ยังมีลูกสาวที่ปัจจุบันที่มีอายุกว่า 80 ปีแล้ว ยังคงอยู่ที่อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ทำให้ดำหัวแพร มีตัวตนมากกว่าจอมโจรในตำนานอื่นๆ ทว่าลูกสาวคนนี้ไม่เคยรู้ประวัติของพ่อ ผู้ให้กำเนิดเลย ด้วยสาเหตุที่ดำเสียชีวิตลงตอนเธอได้อายุ2 ขวบเท่านั้น ทั้งนี้ DJ and Channel หวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณในการรับชมและรับฟัง คุณสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามทุกความเคลื่อนไหวของทางช่องเราได้